พี่น้องเมื่อเห็นเพจหลักของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะทำเอาแฟนคลับของนกพงศกรทั้งประเทศนั่งตูดบ่ติดพื้นเลยแหละพี่น้องคะตอนนี้ถือว่าเป็นอีหยังที่ถือจับตามองมากค่ะ กับโพสต์ล่าสุดของเพจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะ ที่เพื่อนแล้วออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องคะบอกว่าเปิดแล้วพี่น้องไลฟ์พิเศษนะคะ เสียงวิหคเธียเตอร์ซีซั่นที่สาม อี พี ที่สี่ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับ The Musical เปิดตัวแฟนนกพงศกร นี่แหละพี่น้องประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่เปิดตัวแฟนนกพงศกรนี่แหละนำแสดงโดยบอสนกพงศกร อ๊ะอายสกุณาภรณ์และศิลปินหมอลำเสียงวิหกอีกมากมาย บัตรชมออนไลน์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท อย่าลืมทักแชทนะคะพี่น้องคะ เข้าไปในกลุ่มปิดของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรได้เลยพี่น้องคะ หลังจากโพสต์นี่แหละพี่น้องกลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีเลย กระแสหลายๆอย่างเข้ามาเลยพี่น้องคะ บางคนก็บอกว่า อ่าทางด้านบอสนุก็ยังออกมาโพสต์แบบนี้เลยพี่น้องคะ บอสนุบอกว่าอย่าว่าเอาเมียเด้อกูเหงาได้บาทนี่ว่าสั่นพี่น้อง อันนี้คือย่านุนะคะออกมา อ่าเห็นโพสต์แล้วย่านุก็ออกมานะคะออกมาโพสต์แบบนี้เลยพี่น้องคะบอสนุก็ออกมาโพสต์ต่อออกมาอีกเลย บอกว่าพงศกรสิเปิดโตแฟนดราม่าก็เลยมาว่าทิมลูกมาโนมาอีกแล้วว่าสั่นพี่น้องคะ เข้าเข้ามาถาเบิ้งติล่าว่าสั่นอย่าลืมกดลิงก์กดหมุดปักตรงที่ปักหมุดไว้นะคะพี่น้องคะเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วสำหรับไลฟ์นี้ถือว่าเป็นไลฟ์สุดพิเศษของทางหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร แล้วล่าสุดทางเพจ หมอลำเสียงวิหกออกมาโพสต์แบบนั้น ทางผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ ดอท คอม ก็ออกมาโพสต์อีกนะคะพี่น้องคะบอกว่า แล้วงานนี้พี่น้องคะบอกว่าแต่ยานุรวมถึงน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ก็ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ บอกว่าแม่หนูจะเป็นใครนะวสันพี่น้องคะอันนี้คือทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ก็ออกมาโพสต์เหมือนกันว่าแม่ ของเขาจะเป็นใครนั่นเองพี่น้องคะแล้วคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์พี่น้องคะที่เขามาแสดงความคิดเห็นกับการโพสต์ของเพจหมอลำเสียงวิหกในครั้งนี้ที่จะเปิดตัวแฟนของบอสนกพงศกรนะคะทำเอาหลายๆคนตูดบ่ติดพื้นเลยพี่น้องสำหรับไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่พิเศษมากๆนะคะอย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเข้าซื้อบัตรกลุ่มปิดได้เลยค่ะรับรองสนุกแน่นอนแล้วก็จะได้พบกับแม่ของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์พี่น้องคะว่าสิเป็นไผนั่นแหละพี่น้องคะแล้วทางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์รวมถึงลุงโต้งด้วยลุงโต้งบอกว่า ล่าสุดตอนนี้คนอยากรับบทเป็นแม่จ๋าของหนูเยอะมากครับลูก ทำไงลุงโต้งจะซูมถูกคนน่ะว่าสั่นพี่น้อง อืม ว้าวคนเก่งคนน้อยคนน่ารักซ้อมเต้นบ่อยๆได้ออกกำลังกายไปในตัวและจะนอนหลับดีมาก ถ้าอยู่แล้วบุญช่วยพ่อหนูแต่ถ้าอยู่แล้วทำให้พ่อหนูเป็นทุกข์ขอให้พ่อหนูมีความสุขก็พอเพราะพ่อเขาหาเองเขาพอใจแล้วรอดูค่ะว่าสันพี่น้อง คนที่หลาเชียร์อยู่แน่ๆว่าสันพี่น้องค่ะ อ่าแล้วสำหรับคอมเมนต์นี้บอกว่าคนที่อีหลาเชียร์อยู่แน่นอนนะคะแม่ๆบางท่านอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้นะคะ The Musical มันคือละครเพลงค่ะ ไปซื้อบัตรจองตั๋วรอชมความสนุกดีกว่าค่ะนะคะพี่น้อง แม่ไงลูกที่เราคุยกันไว้นะคะสำหรับ คอมเมนต์นี้นะคะรู้เกือบทุกช่องและแต่รักอ๊ะอายเหมือนเดิมตามไปดูบอสนุ และหนูวันที่สิบแปดแล้วจ้านะคะวันที่สิบแปดอ๋อพี่น้อง วันที่สิบแปดอ๊ะอายสกุณาพรก็ขึ้นรับเชิญกับพ่อจ๋ากับย่านุนะคะที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องคะยินดีนะคะหนูจะมีแม่จ๋าแล้วจ้าว่าสันพี่น้องอืมแม่อ๊ะอายก็อรชรไงจ้าอรชร อรชรเท่านั้นจ้า นั่นนะสิป้าก็อยากรู้สันพี่น้องน้องอ๊ะอายอยากมีแม่แล้วจ้า นี่คือคนที่เขามาคอมเมนต์นะคะสำหรับการที่หลายๆคนค่ะเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้กันได้ได้แล้วพี่น้องสำหรับเรื่องนี้ล่อให้พี่น้องเขาซื้อบัตรจองตั๋วเขาไปเบิ่งว่าการที่บอสนกพงศกรเพิ่นสิออกมาเปิดตัวแม่ของน้องอ๊ะอายหรือแฟนของบอสนกพงศกรสิเป็นไปจังใดแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดยังมีความสงสัยในใจจังใดก็อย่าลืมซื้อบัตรเข้าไปชมพี่น้องคะบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นเองงานนี้ บอกได้คำเดียวว่าเซอร์ไพรส์สุดๆพี่น้องคะบ่ว่าน้องอ๊ะอายหรือว่าญานุเพิ่นก็ออกมาคอมเมนต์ญานุก็ย่านแต่เหงาพี่น้องคะถ้าบอสนกพงศกรเปิดโตแฟนได้ว่าสิเอาเมียเด้อกูเหงาได้บาทนี่เพิ่นว่านี่แหละพี่น้องคะสำหรับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบหกสิงหานี้นะคะเป็นอะไรที่ น่าซื้อบัตรจองตั๋วเขาไปเบิ่งมากๆพี่น้องว่าซั่นบ่ทันเหตุการณ์เด้สำหรับผู้ใดที่ยังเละยังลังเลสงสัยนะคะบอกได้คำเดียวว่าสำหรับทุกไลฟ์ทุก อี พี ของ The Musical ของบอสนกพงศกรสนุกครบรสทุกเรื่องพี่น้องคะตามที่เห็นมากครูลู่นั่งอัวอย่างไรที่ผ่านมากก็ถือว่าสุดยอดมากกับการแสดงแล้วก็เป็นอะไรที่ทุ่มเทเป็นอะไรที่ ลงทุนแล้วพิเศษไปกว่านั้น ก็คืออ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะทีแต่ละไลฟ์แต่ละ อี พี น้องจะมีบทเด่นๆ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ตลอดพี่น้องคะอย่าง คุณลูนั่งอ้วนนะคะ ที่อีหลา โหนสลิงครั้งแรกก็ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษใหม่ล่าสุดอยู่แล้ว แล้วก็วันที่ สิบหก นี้ยายสิทธิ์ก็เชื่อมั่นว่า ต้องมีพิเศษอีกแน่นอน มีอะไรเซอร์ไพรส์แม่ๆอีกแน่นอนสำหรับลูกสาวพ่อจ๋าอย่างอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะ นี่แหละสิ่งที่หลายๆคนอยากซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไป ไปเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของน้องอ๊ะอายสกุณาพรว่า แต่ละไลฟ์แต่ละ อี พี น้องสิแสดงบทหนังน้องสิออกมาเล่นเป็นหยังทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคนก็ออกไปเข้าไปพี่น้องคะรอชมลูกสาวคนเก่งของแม่ๆแต่ละไลฟ์แต่ละ อี พี พี่น้องคะแล้ววันนี้นะคะยายสิทธิ์ก็ออกมาพูดนะคะให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เตรียมตัวซื้อบัตรกลุ่มปิดนะคะพี่น้องคะ เพิ่นปักลิงก์ไว้แล้วนะคะทางเพจหลักของเสียงวิหก ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปรอชมการเปิดตัวของแฟนบอสนกพงศกรนะคะพี่น้องคะว่าเรื่องเล่าใน อี พี นี้สิเป็นไปจังใดพี่น้องคะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ